ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่ในกันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
งานก่อนดูเนื้องานก่อน ตัวนี้นะครับมีตัวล็อกสายมาให้นะครับ มันจะไม่เกะกะในรถนะครับ พอเราเก็บสายมันจะอยู่ในนี้ครับ เล็กๆกระทัดรัดประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับมันก็จะไม่เกะกะนะครับ ผมจะให้ดู ประมาณนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ให้ดูชัดๆนะฮะ ตรงนี้นะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อ่า เจ้าตัวสายนี้นะครับสามหัวนะครับ แล้วก็เป็นสายถักงอแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่อย่างนี้เลยนะแต่ให้เห็นนะ โอเคอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ